สังเกตอยู่นี่นะคะ ทางวัดจะห้ามสองอย่าง ตามที่สังเกตดูคือหนึ่งห้ามจุดเทียนวางดอกไม้ห้ามเลยนะคะ แล้วก็สองก็คือรองเท้าค่ะ ท่านจะบอกทุกที่เลยแปลว่าน่าจะมีคนละเมิดกฎเยอะมาก คือจะไม่รู้จักไม่สำรวม เวลามาวัดก็คือจะ ใส่รองเท้าเดิน บางคนก็จะถอดแต่ผู้ใหญ่แล้วก็ไม่ถอดให้เด็ก ท่านก็เลย มีป้ายไว้ไว้ด้วยว่าเด็กถอดด้วยนะคะ เราดูง่ายๆเลย นี่ค่ะ โอ้เสียงช่างกำลังตอกโป๊กๆเลยค่ะ เอานะคะ เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยว ข้างหน้า ค่อยมา เลาะอีกเยอะๆ แล้วเราก็จะกลับออกไปแล้วนะคะ มาเที่ยวกันได้นะคะพุทธวัดพุทธนิมิตภูค่าอันเดียวกันกับที่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์จะอยู่ตรงนี้ สหสคัญค่ะ มาก็คือได้หลายที่ วัดสวยเยอะ เชิญนะคะ สายบุญเที่ยวเชิงธรรมะค่ะ ได้บุญด้วย แล้วก็เวลาออกจากวัดไป อย่าเก็บอะไรออกจากวัดนะคะ เป็นเปรตนะคะ ห้ามเก็บออกนะคะ เป็นหินเป็นอะไรก็ช่างถ้าอยากได้ ก็คือเดินไปหาพระแล้วก็ขอท่าน ท่านต้องให้ด้วยวาจานะคะ ไม่งั้นเป็นเปรตนะคะ ดูค่ะ คนม้วนไว้อันน่ารักดี ใครมาม้วนไม่รู้ ต้นดอกไม้มาม้วนทำไม ต้นไม้สงสัยว่าจะมาม้วนฉันทำไมทำไมไม่ให้ฉันอยู่ตามธรรมชาติ
เออทำไมถึงม้วนอะ
ต้นไม้คงไม่ได้อยากให้ม้วนหรอก ท่านก็จะอยากอยู่ตามธรรมชาติของท่าน
หรือว่ามันเป็นพัน